Bitcoin วันนี้ไม่เหมือนกับ Bitcoin เมื่อก่อนอีกแล้วนะครับ มุมมองของกองทุนระดับโลก มุมมองของประเทศเริ่มมอง Bitcoin เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ล่าสุดกองทุนชื่อดังเนี่ยมีแผนที่จะซื้อตัว crypto fund อีกด้วย เกิดอะไรขึ้นอีกที่ไม่เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมมาคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของ Bitcoin นะเพราะว่าราคาล่าสุดเนี่ยมีการดีดขึ้นมาแรงพอสมควรครับปัจจุบันราคา Bitcoin ที่ประมาณ 42,300 นะครับซึ่งก็เคยจุดสูงสุดที่ประมาณ 43,000 เลยครับแต่ว่าการขึ้นแรงเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าขึ้นแล้วนะครับยังห่างไกลจุดสูงสุดอยู่พอสมควรเลยครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าราคาที่ดีดตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับนั่นคือมุมมองของนักลงทุนระดับโลกมุมมองของประเทศที่เริ่มเปลี่ยนไปกับ Bitcoin มากขึ้นท่ามกลางสงครามครับอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าตอนเกิดสงครามเนี่ยก็มีเรื่องของค่าเงินสกุลเงินระบบ banking system ที่รับปัญหาอย่างหนักหน่วงนะครับถอนเงินไม่ได้โอนค่าไม่ได้ขนย้ายอะไรออกนอกประเทศไม่ได้เลยนะครับอีกทั้งยังจะมีความเสี่ยงเรื่องของเงินดอลลาร์อีกด้วยนะที่ถูก freeze บัญชีได้ครับทำให้หลายๆประเทศเนี่ยเริ่มตระหนักตรงนี้นะครับโดยเฉพาะทางรัสเซียเองยูเครนนะครับหรือแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยมาเลเซียเองก็ทำการที่จะนำ Bitcoin เป็น legal tender ในประเทศตัวเองเช่นเดียวกันครับซึ่งก่อนหน้านี้ยูเครนเองก็มาพูดถึงคริปโตอนุมัติกฎหมายเรื่องคริปโตแล้วนะครับและล่าสุดก็ตัวฮอนดูรัสเองก็เช่นเดียวกันครับซึ่งก็เห็นภาพว่ามันกำลังเดินรอยตามเอลซัลวาดอร์ไปเรื่อยๆนะครับประเทศที่มีความอ่อนแอทางการเงินประเทศที่ต้องการอธิปไตยทางการเงินเป็นของตัวเองหรือแม้กระทั่งอาจจะใช้บิตคอยน์ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนอาวุธลับนะครับด้านเทคโนโลยีทางการเงินเพื่อฟื้นฟูประเทศของตัวเองขึ้นมาครับจริงอยู่ว่าตอนที่เอลซัลวาดอร์เนี่ยรับ adoption Bitcoin เข้าไปนี่นะครับก็มีหลายองค์กรทั่วโลกเลยฮะทั้ง IMF นะครับหรือจัด rating ชั้นนำเนี่ยก็มองว่าการเอา Bitcoin ไปประเทศถือว่าเป็นความเสี่ยงครับแต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับหลายประเทศก็เริ่มทำตามเอลซัลวาดอร์หรือว่าการที่ไม่มี Bitcoin อาจจะเป็นความเสี่ยงต่อประเทศมากกว่าก็เป็นไปได้ครับล่าสุดนะครับ Prince Philip จากเซอร์เบียนะฮะก็เป็นเจ้าชายฟิลิปนะได้ออกมาพูดด้วยนะครับว่า Bitcoin เนี่ยคืออิสรภาพครับแล้วก็มีประโยชน์ยอดฮิตนะครับของชาว Bitcoiner นะครับ we need to take the money away from the state หรือแปลได้ว่าพวกเราจำเป็นต้องนำอำนาจทางการเงินเนี่ยนะครับออกจากทางรัฐนั่นเองฮะเจ้าชายฟิลิปเนี่ยนะครับพูดถึง Bitcoin ตัวเดียวนะครับไม่ได้หมายถึงคริปโตเคอเรนซีตัวอื่นเลยได้บอกว่ามันเนี่ยคืออิสรภาพที่แท้จริงนั่นเองนะครับและเขาต้องการสิ่งนี้เนี่ยมอบให้กับทุกคนเลยครับซึ่งในระดับประเทศเนี่ยก็เริ่มมองเห็นภาพว่า Bitcoin อาจจะเป็นตัวเลือกนึงแล้วกันนะครับในการที่กระจายความเสี่ยงในระบบของดอลลาร์หรือของหยวนหรือแม้กระทั่งการรักษามูลค่าของเงินตัวเองโดยที่ไม่ได้พึ่งพาตัวกลางอย่างเช่นระบบต่างๆนานาด้วยครับซึ่งช่วงแรกเนี่ยจะเป็นประเทศเล็กๆก่อนนะครับยังไม่ลามไปถึงประเทศยักษ์ใหญ่ที่เขามีระบบการเงินที่เข้มแข็งอยู่แล้วประเทศเล็กที่ระบบการเงินตัวเองอ่อนแอเนี่ยต้องพึ่งพาเงินสกุลอื่นๆสกุลต่างชาติต้องพึ่งพาระบบของต่างชาตินี่ครับการใช้ Bitcoin เนี่ยเป็นระบบของตัวเองเลยเนี่ยที่ไร้ตัวกลางเนี่ยดูจะเป็นทางเลือกที่ไม่เลวเลยครับและซึ่งล่าสุดนะครับก็เรียกว่าเป็นข่าวกาวมากๆเลยสำหรับคุณเรดิโอนะครับเจ้าของกองทุนชื่อดัง Bridgewater นะก็เป็นกองทุน hedge fund ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับคุณเรเนี่ยก็เป็นเศรษฐีนักลงทุนชื่อดังด้วยนะที่มีความมั่งคั่งอันดับที่ 47 ของโลกครับล่าสุดนะครับมีรายงานว่าทางกองทุนเขาเนี่ยมีการตระเตรียมนะที่จะเข้าซื้อพวกกองทุนคริปโตอีกด้วยนะครับหมายความว่า Bridgewater ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีคริปโตเข้าไปข้างในนะครับซึ่งถามว่าอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกไหมหรือว่าที่น่าตกใจอะไรหรือเปล่าเนี่ยความจริงผมค่อนข้างไม่ตกใจเลยนะครับ คุณเรริโอเนี่ยเป็นนักลงทุนที่เน้นการกระจายความเสี่ยงนะครับไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆทางเลือกมากมายเช่นทองคำ emerging market เรียกว่ากระจายทั่วโลกนะครับโดยมุมมองของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับนั่นก็คือเขาบอกได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอีเวนต์สงครามความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยครับทุกทรัพย์สินเนี่ยจะมีช่องทางของตัวเองนะครับกล่าวคือไม่มีทรัพย์สินอะไรนะครับที่ขึ้นตลอดแล้วก็ลงตลอดครับและแม้กระทั่งเหตุการณ์ความตึงเครียดเดียวกันเนี่ยทรัพย์สินบางตัวจะได้ประโยชน์และทรัพย์สินบางตัวอาจจะเสียประโยชน์ดังนั้นถ้าเรากระจายความเสี่ยงได้ค่อนข้างครอบคลุมครบถ้วนเนี่ยนะครับเราจะสามารถอยู่ได้ทุกสภาวะอากาศเลยครับถ้าพูดถึงการกระจายความเสี่ยงแล้วเนี่ยนะครับเรเองก็เป็นคนที่ถือทองคำเหมือนกันนะฮะและบิตคอยน์เองก็เป็นทรัพย์สินหนึ่งที่แบบว่ามีความพิเศษเฉพาะเจาะจงของตัวเองนะครับที่ก็ไม่ได้เหมือนทองคำซะทีเดียวและทองคำเองก็ทำเหมือนบิตคอยน์ไม่ได้ซะทีเดียวด้วยครับดังนั้นในมุมการกระจายความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจในการจะเก็บตรงนี้นะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยเรย์เนี่ยก็เคยออกมาด่าบิตคอยน์นะไม่ชอบบิตคอยน์เพราะว่าจะเหลือศูนย์นะครับและมุมมองของเขาเนี่ยก็เริ่มจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเริ่มที่จะถือบิตคอยน์เก็บเอาไว้ด้วยนะครับและซึ่งล่าสุดเนี่ยก็เหมือนจะตัดเตรียมนะครับซื้อกองทุนคริปโตด้วยครับซึ่งส่วนตัวผมเป็นแฟนเรดาริโออยู่แล้วนะครับก็เรียกว่ากาวไม่น้อยนะครับและล่าสุดนะครับการเคลื่อนไหวของราคาบิตคอยน์ครั้งนี้เนี่ยนะครับทางเทคนิคเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจอีกด้วยทาง Yahoo Finance ได้ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยบิตคอยน์อยู่ในจุดที่กำลังใกล้จะกลับตัวแล้วนะครับคือถ้าเบรกตัว 43,000 ไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการกลับตัวรอบแรกๆนะครับแล้วต้องไป test ที่ 45,000 อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีการยกฐานขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งในเทคนิคเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับตัวสูงแล้วกันครับและนอกจากนั้นนะครับ indicator หนึ่งของชาวไทยที่แบบว่าชื่นชอบเลยก็คือตัว CDC นั่นเองเนาะก็ปรับตัวเป็นสีเขียวด้วยนั่นเองครับและนี่คือมุมมองจากนักวิเคราะห์และก็ส่วนตัวของผมนะครับใครลงทุนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนในการฟังด้วยและกันนะฮะนี่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะสุดคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงมุมมองของประเทศและก็กองทุนที่เริ่มการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับในทางด้านสงครามนะครับมีความกดดันมากมายเรื่องของราคาบิตคอยน์ทั้งอัตราดอกเบี้ยที่กำลังเติบโตขึ้นนะครับการทำการลดสภาพคล่องของทางเฟดครับแล้วก็เรื่องของสงครามที่ยังครุกรุ่นทำให้คนเนี่ยหนีไปถือทรัพย์สินที่ปลอดภัยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวทรัพย์สินเสี่ยงเช่นคริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยน์เองก็ตามเนี่ยนะครับก็ดูจะได้รับความกดดันค่อนข้างสูงครับแต่ถึงแม้จะมีข่าวร้ายมากมายนะครับบิตคอยน์เองก็สามารถยืนระยะของมันได้นะครับแล้วก็มีมุมมองต่อระดับประเทศเนี่ยที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆในการกระจายความเสี่ยงครับล่าสุดทางมาเลเซียเองก็ตามนะครับทางฮอนดูรัสทางยูเครนเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะเปิดตัวให้บิตคอยน์เนี่ยเป็น legal tender อย่างแท้จริงครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ทาง IMF นะครับองค์กรระดับโลกออกมาเตือนคนที่หรือประเทศที่ใช้ Bitcoin นะครับว่ามีความเสี่ยงสูงอันตรายอย่าไปใช้เลยแต่ดูเหมือนว่าการที่ไม่มี Bitcoin อาจจะเป็นความเสี่ยงที่มากกว่าสำหรับประเทศแต่ละประเทศก็ได้ในขณะที่พวกเขาเนี่ยมีความเสี่ยงอยู่แล้วในการใช้ระบบดอลลาร์หรือค่าเงินสกุลอื่นของต่างประเทศเงินสดของเขาเนี่ยสามารถที่จะโดน freeze โดนอายัดหรือว่าโดน sanction ได้ตลอดเวลาถ้าเขาเนี่ยไม่ทำตามกฎกติกาของผู้นำนะครับดังนั้นไม่แน่การมี Bitcoin อาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่เลวสำหรับประเทศเล็กๆก็ได้ครับต่อมามากกว่านั้นนะครับคุณเรดิโอเนี่ยก็เป็นเจ้าของกองทุนชื่อดังนะครับ Bridgewater ที่มีขนาดใหญ่สุดในจักรวาล <laughs> โอเค พอไม่รู้ว่าที่อื่นเนี่ยมีกองทุน hedge fund หรือเปล่านะครับก็ล่าสุดเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าเฮ้ยมีการเตรียมพร้อมที่จะทำการถือ crypto fund นะครับหรือว่ากองทุนคริปโตอีกด้วยนะครับและก่อนหน้านี้แกก็ได้ออกมายอมรับว่าแกถือบิตคอยน์นะครับแต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยแกก็บอกว่าแกเกลียดบิตคอยน์นะครับซึ่งมุมมองของคนเนี่ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะแต่คนที่เข้าใจมันเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะถลำลึกเข้ามามากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและสุดท้ายเนี่ยถ้ากลับตัวที่ 43,000 ได้ก็เจอที่ 45,000 และอาจจะเป็นขาขึ้นก็เป็นไปได้ครับต้องจับตากันให้ดีๆนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยนะครับก็มีข้อมูลเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี Bitcoin Ethereum แล้วก็โปรเจกต์ NFT ดังๆนะครับคือนอกจากคุณได้รับโอกาสในการลงทุนใหม่ๆแล้วเนี่ยคุณได้รับความรู้ในการต่อยอดธุรกิจของคุณด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันคืออินเทอร์เน็ตในโลกอนาคตนะครับที่อยู่เบื้องหลังทุกอุตสาหกรรมที่คุณเห็นในปัจจุบันนี้เลยนั้นคุณได้เข้าใจก่อนรู้ก่อนเนี่ยอาจจะเกิดช่องทางในการทำธุรกิจหรือต่อยอดที่คุณมีได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.